ค่ะช่วงนี้นะคะไปฟังเพลงราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นโดยวงกรมประชาสัมพันธ์เชิญค่ะ
ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้นอยู่เป็นขวัญเด่นโพทองของปวงประชา มิ่งขวัญ โพทองของชนทั่วหน้า ราชสุขา ก็เพราะพระบารมี ราชา เป็นทั้งมิ่งและขวัญ ข้าพิวัน บังคมหวังชมศักดิ์ศรี พระคืนมา เล่าปวงประชาภักดี พระปิ่นโมลีอยู่เป็นสี หทัย ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น อยู่เป็นขวัญเด่นโพทองของปวงประชา มิ่งขวัญโพทองของชนทั่วหน้า ราสุขา ก็เพราะพระบารมี ราชา เป็นทั้งมิ่งและขวัญ ข้าพิวัน บังคมหวังชมศักดิ์ศรี พระคืนมา เราปวงประชาภักดี พระปิ่นโมลีอยู่เป็นสี หทัย โอลมฝนบนฟ้ามาแล้ว ร่มโพแก้วจะพาพฤกษาสดใส พาวรพุทธเจ้าชา ไทย ยกก่อนไหวแด่ไทยราชัน เราน้อมเกล้าเกสีถวายผู้มีน้อมศีลกรานเทิดบังคมผู้บานเอาไว้เหนือฟ้า พอทองของชาวไทยอวยพรชัยให้มหาราชาช่วยกันเปล่งวาจาขอทรงพระเจริญ โอลมฝนบนฟ้ามาแล้ว ร่มโพแก้วจะพาพฤกษาสดใส ข้าวรพุทธเจ้าชาวไทย ยกก่อนไหวแด่ไทยราชัน เราน้อมเกล้าเกสีถวายผู้มีน้อมศีลกรานเทิดบังคมผู้บานเอาไว้เหนือฟ้า พอทองของชาวไทยอวยพรชัยให้มหาราชาช่วยกันเปล่งวาจาขอทรงพระเจริญชโยชโยชโย
ท่านผู้ชมครับกลับมาพูดคุยกันนะครับถึงในเรื่องของสภาพปัญหาในขณะนี้ซึ่งสภาพปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้บางจังหวัดนะครับก็เริ่มลดลงแล้วแต่ในขณะเดียวกันบางจังหวัดวันนี้ก็มีข่าวทางสื่อมวลชนนะครับว่าบางจังหวัดนั้นน้ำก็เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันในส่วนของภาคใต้เองนะครับก็มีคำเตือนนะครับในเรื่องของ depression จะเข้ามาอีกนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนั้นจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร ในขณะเดียวกันก็มีสายเสียงนะครับได้พูดว่าการช่วยเหลือนั้นอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับวันนี้นะครับในช่วงของการสนทนานะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานกรรมการอำนวยการติดตามช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับท่านรัฐมนตรีสาธิตวงศ์หนองเตยครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับบางจังหวัดก็น้ำแห้งแล้วนะครับบางจังหวัดน้ำก็กำลังจะเพิ่มขึ้นมาด้วยในส่วนภาคใต้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้แนวทางในการแก้ไขของฝ่ายบริหารเนี่ยจะมีแนวทางในแก้ไขปัญหาการเยียวยาอย่างไรบ้างครับ
จริงๆอยากให้เห็นก่อนนะครับว่า ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นครั้งนี้นี่นะครับแล้วก็รวมถึงวาตภัยในภายหลังตอนที่เกิดที่จังหวัดภาคใต้นะครับเมื่อวันที่1พฤศจิกาเนี่ย เป็นภัยครั้งที่ต้องเรียกว่า อาจจะในรอบหลายสิบปีหรือร้อยปีด้วยซ้ำไป เพราะขณะนี้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมมามีจังหวัดที่ถูกน้ำท่วม แล้วก็มีวาตภัยแล้วนี่51 จังหวัดนะครับในขณะที่เรามี76 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ย51 จังหวัดก็กว่าค่อนประเทศเข้าไปแล้วนะครับคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมากกว่า1ล้านครัวเรือนนะครับมากกว่า1ล้านครัวเรือนนั่นก็แปลว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยต้องเกือบ4 ถึง 5 ล้านคนนะครับทั่วประเทศซึ่งเป็นภัยครั้งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นในการดูแลช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยรัฐบาลก็แบ่งการทำงานออกเป็น3ระยะนะครับระยะที่1ก็คือการไปดูแลช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นโดยฉับพลันทันทีที่เหตุการณ์เกิดขึ้นอันที่2ก็คือการ ฟื้นฟูบูรณะหลังน้ำท่วมนะครับและอันที่3ก็คงจะต้องไปดูเรื่องของการป้องกันหรือรับมือภัยพิบัติในอนาคตด้วยนะครับแต่ผมอยากจะเรียนหลักการทำงานรัฐบาลว่า เนื่องจากภัยครั้งใหญ่นี้เนี่ยรัฐบาลฝ่ายเดียวไม่มีทางทำได้สำเร็จนะครับแต่ว่าที่เรา ช่วยเหลือกันได้อย่างดีในขณะนี้ก็คือพลังของคนไทยทั้งประเทศนะครับต้องเรียกว่าน้ำใจของทุกฝ่ายนี้หลั่งไหลจริงๆจะเป็นข้าราชการจะเป็นพ่อค้าประชาชนนะครับตำรวจทหารสื่อมวลชนอาสาสมัครนะครับโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ต้องถือว่าแข็งขันมากนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางการทำงานรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่โคราชนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่า32จังหวัดโคราชนี่จะท่วม ด้วยความรวดเร็วขนาดนั้นนะ
ครับ
ท่านนายกก็ไปทันทีนะครับแล้วก็วันถัดมาท่านก็ได้ประกาศให้ผู้ว่าการจังหวัดในตั้งศูนย์ในทุกจังหวัดที่เกิดภัยพิบัติ
ครับ
แล้วก็ขยายวงเงินทดลองราชการจาก50ล้านนี่เป็น100ล้านนะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อภัยขยายตัวออกไปแล้วเนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการคชอ.ที่ผมดูแลอยู่นะครับ
ครับ
เป็นแนวของเราขณะนี้ก็คือการบูรณาการ
ครับ
ทุกภาคส่วนราชการนะครับแล้วในคชอ.มีทั้งภาคเอกชนด้วย เรามีสมาคมธนาคารไทยหอการค้าอุตสาหกรรมนะครับตอนหลังมามีสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างเข้ามาช่วยมีทางฝ่ายของ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับมีเครือข่ายภาคประชาชนอย่างไทย Flood อย่างสสสใครต่อใครเนี่ยก็มาช่วยกันงานก็บูรณาการไปได้ด้วยดีครับ
ครับนั่นก็ถือแนวทางในการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้นะครับในการทำงานในอนาคตซึ่งมันวันนี้ก็คงจะต้องมีส่วนบางส่วนที่จะเยียวยาแต่ในขณะเดียวกันทางเหนือทางอีสานนะครับภัยในเรื่องของความหนาวเย็นก็เข้ามาด้วยตรงนี้จะมีการรองรับคณะกรรมการชุดนี้จะรองรับถึงภัยหนาวของประชาชนด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ครับ จริงๆอยากให้เห็นน้ำท่วมก่อนนะครับว่า51จังหวัดเนี่ยบางส่วนลดลงไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมี30จังหวัดที่ยังน้ำท่วมอยู่ ที่ยังหนักอยู่ก็คือในลุ่มน้ำมูลกระชีนะครับ
ครับ
ในฝั่งทางจังหวัดก่อนถึงอุบลราชธานีจะเป็นมหาสารคามเป็นร้อยเอ็ดนะครับเป็นราศีสไลนะครับที่ศรีสะเกษนี่ก็ยังหนักอยู่โดยเฉพาะที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับน้ำยังท่วมขังอยู่แล้วก็หลายที่นี่ก็ทำท่าว่าท่วมกันค่อนข้างยาวพอสมควรซึ่งขณะนี้เรามีแผนแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะ ระบายน้ำคือจัดการน้ำออกจากที่ราบลุ่มในเขตจังหวัดทางภาคกลาง
ครับ
วันพรุ่งนี้ผมก็จะไปตอนเช้านะครับที่บางไทรเพื่อที่ไปเปิดประตูน้ำแล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกให้เร็วขึ้น ในส่วนภาคใต้เนี่ยก็ยังคงต้องดูเรื่องน้ำป่าไหลหลากกับโคลนถล่มนะฮะ
อ๋อใช่ครับ
และบางจังหวัดน้ำก็ยังเจิ่งนองอยู่นะครับและที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นสวนยางซึ่งตอนนี้ตัวเลขล่าสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 60,000 ไร่นะครับ
ครับ
ในการที่สวนยางเนี่ยล้มไปเพราะโดนพายุนะครับ ที่เรื่องหนาวเนี่ยนะครับก็มีจังหวัดที่ประกาศภัยพิบัติแล้วนี่6จังหวัดนะครับซึ่งในเรื่องหนาวเนี่ยท่านนายกก็กังวลมากเพราะว่าที่หนักเนี่ยคือคนที่เจอหนาวอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าน้ำท่วมด้วย
ครับ ครับ
หนาวด้วยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางรัฐบาลเนี่ยเรื่องของหนาวนี่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะเป็นหลักนะครับ
มาสอง ครับ
ร่วมกับทางกระทรวงอื่นๆเช่นพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
ครับ
ซึ่งท่านนายกก็กำหนดเป็นแนวทางในครม.แล้วว่าให้ไปดูแลนะครับ
ครับครับคือจะไม่รอกันใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าแก้น้ำท่วมแล้วไอ้หนาวนี่รอไว้ก่อนก็แก้ไขพร้อมๆกัน
ผมไม่ไหวแล้วครับ หนาวมาถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ครับก็ต้องแก้กันไปใช่ครับ
<laughs> ครับก็คงจะต้องแก้ไขไปพร้อมๆกันนะครับประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงในขณะนี้นะครับก็คือในเรื่องของการทุจริตในสิ่งของที่ไปช่วยเหลือกับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเขาเดือดร้อนแล้วนะครับยังจะมีของก็ยังไม่ไปถึงมือเขาตรงนี้จะแก้ไขอย่างไรครับท่าน
จริงๆเรื่องของถึงมือคงไม่มีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าหลายส่วนก็ช่วยกันไป
ครับ ครับ
แต่ว่าหลายคนที่เดือดร้อนอยู่ก็บอกว่าบางทีของที่ได้ไม่ตรงกับที่ต้องการแค่นั้นเองแต่ของเยอะมากนะฮะที่ช่วยกันแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มีข่าวว่าของไม่ถึงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับทางคชอ.เองก็ตั้งเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเฉพาะกิจ
ครับ ครับ ครับ
มีกำลังทหารมามีข้าวของพร้อมนะครับโทรมาปุ๊บเนี่ยเรียกว่าภายในเวลาไม่เกิน3ชั่วโมงหน่วยทหารนั่งเรือไปส่งให้ถึงบ้านเลย
ครับ
หลายที่นะครับปัญหาตรงนั้นก็คลี่คลาย แต่เรื่องทุจริตก็มีพูดกันแต่เพียงแต่ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าที่ไหนเราก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
เพราะใครไปทำอย่างนี้ซ้ำเติมความเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใจดำมากนะ
ครับ
<laughs> ถ้าจะไปทำอย่างนั้นเข้าก็มีพูด2ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือพูดถึงเรื่องของ ของที่ไปช่วยเนี่ยบางทีไปรอที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็รอใส่ป้ายชื่อบ้างอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้นายกได้สั่งในที่ประชุมคชอ.ตั้งแต่วันแรก
ครับ
ให้กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นกรมปกครองปภ.หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับตรวจสอบโดยเข้มงวด
ครับ
แต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า พลังของชาวบ้านชุมชนเนี่ยเขาจะตรวจสอบกันเองและเดี๋ยวนี้มีสื่อเยอะนะฮะ
ครับ
จะวิทยุชุมชนจะทวิตเตอร์นะครับจะ Facebook social network ทั้งหลายเนี่ยก็จะกระจายทันทีก็มีการตรวจสอบในตัว
ครับ
แต่ว่าที่มีข่าวใหม่ก็คือเรื่องเงิน 5,000 บาท
ครับ
นะครับก็มีการพูดเหมือนกับว่าเอ๊ะบางที่นี่จะไปใส่รายชื่ออะไรมาหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็จะเรียนว่ารัฐบาลกังวลมากเพราะฉะนั้นเราก็ตีกรอบไว้เลยว่า ปภ.สำรวจแล้วว่าน้ำท่วมประมาณเท่านี้เนี่ยครับตัวเลขเช่นไม่รวมใต้ประมาณ
ครับ
632,000 ครัวถ้ารวมใต้อีก 200,000 กว่าก็จะมีตัวเลขคุมนะฮะ
ครับ
เวลาไปดูบ้านไหนมีสิทธิ์เนี่ยก็จะใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องเซ็นรับรองเพราะฉะนั้นคนเซ็นรับรองเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับ
ครับ
แล้วต้องให้เครือข่ายประชาชนตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีทุจริตที่ไหนนะครับบอกมาครับเราจะมีหน่วยงานที่เข้าไปดูอยู่เยอะปปท.สตง.ก็ลงไปเครือข่ายภาคประชาชนก็ทำงาน
ครับ เหลือชุดรวมทั้งแจ้งถึงชุดของท่านด้วย
ครับ แน่นอนครับสามารถแจ้งมาได้ครับ
ครับ นะครับถ้าอย่างนี้ก็ทำให้เบาใจไปในเรื่องของการที่จะไปดูแลผู้ประสบความเดือดร้อนนะครับมี
ครับ
ในสักครู่นี้ท่านพูดถึงนะครับว่าของไม่ตรงมีหลายคนนะครับผมได้มีโอกาสได้ลงไปเป็นส่วนตัวนะครับบอกว่าตอนนี้น้ำลดแล้วแต่สิ่งที่อยากจะได้ก็คือไม้กวาดยาทำความสะอาดบ้านเรือนต่างๆเนี่ยมันไม่มีหาซื้อก็ไม่ได้จะมีโอกาสไหมครับจัดสิ่งของเหล่านี้ให้กับ
อันนี้เนี่ยเราได้เตรียมแนวทางไว้แล้วนะครับคือขณะนี้นี่จังหวัดที่น้ำลดนี่เขาจะเริ่มไปฟื้นฟูแต่ว่า ไม่ไหวครับ ทั้งจังหวัดเลยครับมันหลายตำบลหลายหมู่บ้านมากและกำลังเฉพาะในจังหวัดไม่ไหว
ครับ
ตอนนี้คจอ.นี่ก็ประชุมไปแล้วนะครับให้จังหวัดนี้ไปสำรวจความต้องการเลย นะครับว่าหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้ตำบลนี้ต้องการอะไรบ้าง
ครับ
เช่นเครื่องจักรกลเสียหายต้องการซ่อมรถซ่อมรถยนต์ซ่อมถนนซ่อมประตูบ้านซ่อมหลังคา
ครับ
ซ่อมฝาบ้านนะครับเราก็ระดมกำลังเลยตอนนี้นะครับเราได้ สมาคม บริษัทสมาคมอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาจะขนเครื่องจักรไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช้งบประมาณของรัฐบาลเลยนะฮะ
ครับ
มีองค์กรปกครองท้องถิ่นที่น้ำไม่ท่วมเขาจะขนไปช่วยนะครับ มีทั้งหลังคาไปมีทั้งไม้ฝา ซ่อมแซมบ้านไปมีทั้งสีปูนใหญ่ปูนเล็กปูนกลางตรงนี้บริจาคหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะระดมทั้งทหารทั้งตำรวจนะครับ ลงไปช่วยทหารนี่ทั้ง3เหล่าทัพเลย
ครับ
เราจะเริ่มวันที่12นี้วันศุกร์ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยจะแบ่งแยกอำเภอกันเลย
อ๋อสุด ครับ
นะครับ Honda ก็จะไปซ่อมรถยนต์ให้ฟรี
ครับ
แล้วก็เอานักศึกษาชีวะไปซ่อมแล้วก็จ่ายค่าแรงให้ด้วยนะครับรถยนต์ก็จะมีการซ่อมโดยลดราคาเป็นพิเศษนะครับซ่อมบ้านซ่อมหลังคาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแล้วทยอยทำกันไปตอนนี้ก็มีลำดับอยู่แล้ว7จังหวัดนะครับก็จะเริ่มนครสวรรค์ไปลพบุรีไปสระบุรีไปโคราชไปปราจีนไปชัยภูมิไปสุพรรณบุรี
ครับ
และจังหวัดอื่นที่น้ำลดก็จะตามไปทำลักษณะอย่างนี้
ครับ
วันนี้ผมกับท่านนายกรับคณะจากจีนก็มีนักธุรกิจนะครับจากภาคตะวันออกทราบข่าวนี้ก็ ลงขันร่วม
ครับ
บริจาคอีกนะครับ
ครับ